สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับ และก็เช่นเคยครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาสาระประจำวันนี้เนี่ย ผมก็ขอสรุปผลประกอบการที่ให้กันไว้เมื่อวานหน้าช่อง 3 คู่ก่อนเลยครับ คู่แรกเป็นคู่ของเรอัลเบติสจะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ คู่นี้ผมให้ไปที่เรอัลเบติสในเรทครึ่งลูก จบเกมเป็นทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เฉือนเอาชนะไปได้1ลูก คู่นี้ก็ไม่มาตามนัดครับ คู่ที่ 2 เป็นคู่ของอาร์เซนอลพบกับสปอร์ติ้งลิสบอนครับ คู่นี้เลือกจิ้มไปที่อาร์เซนอลด้วยเรท 1.5 ครับ จบ 90 นาทีคู่นี้ก็ยังเสมอ 1-1 ครับ คู่นี้ก็ไม่มาตามนัดครับ และคู่สุดท้ายก็เป็นคู่ของเอซีอักมาพบกับลาซิโอ คู่นี้เลือกอักมาไปที่เรทเสมอครับ จบเกมเอซีอักมาเอาชนะไปได้2-1 คู่นี้ก็บวกกันไปเต็มข้อครับ สรุปผลที่ให้กันไว้เมื่อวานก็เข้าวิน1คู่และตาย2คู่ครับ และถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจจะรับทีเด็ดแบบเน้นๆแน่นๆส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ย ก็สามารถแอดไลน์มาเข้ากลุ่ม VIP เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยครับ โดยแอดไปที่ rbt1488 จำง่ายๆครับ เพียงพิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย rbt1488 หรือถ้าใครไม่ถนัดก็คลิกลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับสำหรับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 17 มีนาคม เราก็มีคู่ที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านถึง3คู่ด้วยกันครับ จะเป็นศึกพรีเมียร์ลีก1คู่ กัลโช่เซเรียอา1คู่ และคู่สุดท้ายจะเป็นของทางลีกเอิงฝรั่งเศสอีก1คู่ครับ คู่แรกเราไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยครับ ซึ่งก็จะเป็นการพบกันระหว่าง Nottingham Forest กับ Newcastle คู่นี้จะคิกออฟกันในเวลา 3:00 น.ตามเวลาบ้านเราครับ โดยอันดับตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยเจ้าบ้านฟอเรสต์อยู่อันดับที่ 15 ครับ จากการที่พวกเขาลงเล่นไป 26 นัด ชนะไป 6 เสมอ 8 แพ้ 12 ยิงได้ 21 เสีย 47 ประตูมี 26 คะแนนครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลทีมอันดับ 5 ของตาราง พวกเขาลงเล่นไป 25 นัดครับ ชนะไป 11 เสมอ 11 แพ้ 3 ยิงได้ 37 เสีย 18 ประตู ตอนนี้มีอยู่ 44 คะแนนครับเราไปดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการของเจ้าบ้าน Nottingham Forest กันครับ ซึ่งพวกเขาไม่เคยชนะใครเลยแม้แต่แมตช์เดียวครับ ให้ดีที่สุดก็เสมอไป 2 แมตช์ครับ และแพ้ไปถึง 3 แมตช์กันเลย ส่วนทางผู้มาเยือนทีมอย่าง Newcastle ครับ ผลงานล่าสุดรวมทุกรายการพวกเขาชนะไปได้เพียงแค่ 1 แมตช์เท่านั้น และแพ้ไปถึง 3 แมตช์เสมอไปอีก 1 แมตช์ล่าสุดคือเปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมตันมาได้2-1 ครับเราไปดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมกันครับ โดยหากถ้านับตัวเจ็บของเจ้าบ้าน Nottingham Forest เนี่ย ก็เกือบ 1 ทีมเข้าไปแล้วครับ จะมีแค่แฮนเนสซี่ที่รอเช็คฟิตอยู่เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับ ส่วนทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลครับตัวเจ็บพวกเขามีแค่2ตัวเท่านั้นครับจะมีเพียงแค่เอมิลคราฟและแอนโทนีกอร์ดอนที่ไม่สามารถลงไปช่วยเพื่อนในทีมได้ในวันนี้ครับส่วนที่ติดโทษแบนก็จะมีโจลินตันอีก1คนครับเจ้าบ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์คาดว่าจะจัดมาในระบบ 4-3-1-2 ครับโดยมีอังเดอายูออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าคอยล่าสกอร์และจะใช้มอร์แกนกิสไว้กับเจสซี่ลินการ์ดเป็น2กลางรุกคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับส่วนทางทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับโดยมีมิเกลอาเมรอนอเล็กซานเดอร์อิซักกับอัลลองแซงแม็กซิแมงเป็น3ประสานแดนหน้าคอยล่าตะข่ายและใช้บูโน่กิมาไลปักหลักคุมเชิงจากแดนกลางตามสูตรครับและเรามาดูในเงื่อนไขในส่วนของธุรกิจเกมนี้กันครับซึ่งเอเชียนแฮนดิแคปเปิดให้ทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลต่อไปที่ 0.75 และสกอร์สูงอยู่ที่ 2.5 ครับแม้ผลงานของฟอเรสต์อาจจะหวังพึ่งพายากก็จริงแต่สิ่งเดียวที่ทำให้แฟนๆอุ่นใจขึ้นเยอะก็คือฟอร์มในรังของตัวเองครับพวกเขาไม่แพ้ใครมาถึง 9 เกมเย้าในลีกท้ายสุด และผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้น 12 ลูกเลยทีเดียวครับแถมไม่มีแมตช์ไหนที่พวกเขาไม่สามารถยิงประตูได้เลยครับจริงอยู่ที่การเผชิญหน้ากันนัดล่าสุดอาจจะพ่ายไปแบบสู้ไม่ไหวใน2-0 แต่ครั้งนี้ในถิ่นเดอะซิตี้กราวอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอย่างน้อยๆไม่แพ้ไว้ก่อนน่าจะไม่มีปัญหาประกอบกับทีมเยือนนิวคาสเซิลช่วงหลังออกอาการเป๋อย่างต่อเนื่องครับหลังจากเพิ่งคว้าชัยเพียงแค่นัดเดียวในเกมลีกท้ายล่าสุดขั้นจะฝากความหวังให้พังสกอร์เพื่อเก็บชัยบอกเลยว่าต้องมีลุ้นกันตัวโก่งครับเมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมต่างๆแล้วเนี่ยแนะนำอยู่ลองประคองตัวไม่กลัวตายครับขอลองไปที่ฟอเรสต์ในเรท 0.75 จัดไปครับคู่ที่2เดี๋ยวเราไปกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับซึ่งก็จะเป็นการพบกันระหว่างอตาลันตากับเอมโปลีคู่นี้คิกออฟกันในเวลา 2:45 ตามเวลาบ้านเราครับโดยอันดับตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยเจ้าบ้านอตาลันตาตอนนี้อยู่อันดับที่6ครับจากการที่พวกเขาลงเล่นไปแล้ว26นัดชนะไป12เสมอ6แพ้8และยิง42เสีย30ประตูมี42คะแนนส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเอมโปลีตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่14ครับจากการลงเล่นไปแล้ว26นัดชนะไป6เสมอ10แพ้10ยิง23เสีย34ประตูมี28คะแนนครับ เราไปดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการของเจ้าบ้านอย่างอตาลันตากันครับ ซึ่งพวกเขาชนะไปได้เพียงแค่แมตช์เดียวเท่านั้นครับ เสมอไป 1 และแพ้ไปถึง 3 เกม ล่าสุดพวกเขาบุกไปแพ้ให้กับนาโปลีมา 2-0 ครับ ส่วนทางทีมเยือนอย่างเอมโปลีเนี่ย ผลงานโดยรวม 5 นัดล่าสุดพวกเขาไม่เคยชนะใครเลยแม้แต่แมตช์เดียวครับ ซึ่งก็เสมอไป 2 และแพ้ไปถึง 3 เกมครับ ซึ่งในเกมล่าสุดพวกเขาก็เปิดบ้านแพ้ให้กับอูดินิเช่ไป 1-0 ครับ ส่วนสถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดเนี่ย เป็นทางนาโปลีที่เป็นฝ่ายชนะเยอะกว่าครับ พวกเขาชนะไปถึง 3 แมตช์และแมตช์ล่าสุดเป็นทางของอตาลันตาที่บุกไปชนะได้ 2-0 ครับ เรามาดูในส่วนของความพร้อมของทั้ง 2 ทีมกันครับ ซึ่งเจ้าบ้านอย่างอตาลันตาพวกเขาจะไม่สามารถใช้งานคูเมียเนอร์กับเฮดโบเออร์เพียงแค่ 2 รายเท่านั้นครับ ส่วน 2 ตัวที่เจ็บของทางเอมโปลีครับ จะมีนิโคโลคัมเบียกีกับมัตเตียเดสโตครับ ด้านการจัดทัพเจ้าบ้านคาดว่าจะมาในระบบ 3-4-1-2 ครับ โดยที่จะใช้เอเดสันเป็นกลางรุกคอย support แดนหน้าอย่างลุกแมนกับลาสมูทฮอตลันเพื่อลุ้นสกอร์ในเกมนี้ครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเอมโปลีคาดว่าจะมาในระบบ 4-3-1-2 ครับ โดยกลางรุกจะเป็นบานดานซี่ คอยสนับสนุนหัวหอกแดนหน้าอย่างซาติอาโนกับคาบูโต้ครับ เราไปดูเงื่อนไขของธุรกิจเกมนี้กันบ้างครับ ซึ่งเกมนี้แฮนดิแคปเปิดให้เจ้าบ้านต่อไปที่ลูกควบครึ่งและสกอร์สูงอยู่ที่ 2.75 ครับ เจ้าบ้านอตาลันตาผลงานช่วงหลังของพวกเขาย่ำแย่มากครับ เพราะไม่ชนะใครมาถึง 4 เกมติด แถม 3 นัดล่าสุดยังฝืดสนิทเพราะเกมรุกที่เป็นจุดเด่นของพวกเขามาหลายปียังยิงประตูใครไม่ได้เลยครับ ขณะที่ทีมเยือนเอมโปลีผลงานช่วงหลังย่ำแย่พอๆกัน เพราะไม่ชนะในลีกมา 7 เกมติดต่อกันแล้วครับ เรทเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อลูกควบครึ่งแนะนำให้อยู่ฝั่งรองดีกว่าครับ เพราะบอลของทั้งสองทีมไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่ครับอตาลันตาอาจจะได้เปรียบมากกว่าตรงที่เล่นในบ้าน แต่เชื่อว่าพวกเขาถ้าชนะก็คงยิงไม่ขาดครับ เพราะเกมรุกยังมีปัญหาอยู่แถมเอมโปลียังอาจจะมีเซอร์ไพรส์บุกมาเยือนเสมอได้อีกด้วย ฉะนั้นแมตช์นี้มองว่าอยู่รองมีโอกาสรับทรัพย์มากกว่าครับ ขอเลือกไปที่เอมโปลีในเรทลูกควบครึ่งจัดไปครับ คู่สุดท้ายเดี๋ยวเราไปกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับ ซึ่งก็จะเป็นการพบกันระหว่างโอลิมปิกลียงกับน็องต์ คู่นี้คิกออฟกันในเวลาตี 3ตามเวลาบ้านเราครับ โดยอันดับบนตารางคะแนนตอนนี้เนี่ย เจ้าบ้านโอลิมปิกลียงอยู่อันดับที่ 10 ครับ จากการที่พวกเขาลงเล่นไป 27 นัด ชนะไป 11 เสมอ 7 แพ้ 9 ยิง 42 เสีย 31 ประตูมี 40 คะแนนครับ ส่วนน้องทีมเยือนตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ 14 ครับ จากการลงเล่นไป 27 นัด ชนะ 6 เสมอ 11 แพ้ 10 ยิงไป 29 เสีย 36 ประตูมี 29 คะแนนครับ เราไปดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดรวมทุกรายการของเจ้าบ้านอย่างโอลิมปิกลียงกันครับ ซึ่งพวกเขาแพ้ไปเพียงแค่ 1 นัดเท่านั้นครับ และชนะถึง 2 เสมออีก 2 ล่าสุดก็บุกไปเสมอกับลีดมา 3-3 ครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างน้อง ผลงาน 5 นัดหลังสุดรวมทุกรายการเขาชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองครับ และแพ้ไปถึง 3 ล่าสุดพวกเขาก็เปิดบ้านเสมอกับนีสไป 2-2 ครับ เราไปดูการพบกัน 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่กันครับ ซึ่งก็เป็นทางของโอลิมปิกลียงที่เอาชนะไปได้ถึง 4 นัด ล่าสุดที่เตะในบ้านของน้องก็เสมอกันไป 0-0 ครับ เราไปดูในส่วนของความพร้อมของทั้งสองทีมกันครับ ซึ่งเจ้าบ้านอย่างโอลิมปิกลียงตัวเจ็บก็ยังคงเป็นหน้าเดิมๆครับ นั่นก็คือมาโลกัสโต เชโรบัวเต็ง และแอนโทนีโลเปสครับ ส่วนทางด้านน้องทีมเยือนตัวเจ็บก็จะมี 3-4 รายครับ นั่นก็จะมีเคเวนตินเมอร์ลิน เปโดชิริเบา มาคาสลีจิสโคโค และชานตาโอเร่ ที่ไม่สามารถลงสนามในเกมนี้ได้ครับ ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างโอลิมปิกลียงคาดว่าจะมาในระบบ 4-3-1-2 ครับ โดยจะใช้รายันเชอร์กี้เป็นกลางตัวรุก และจะใช้เบสลี่บาโครากับลากาแซดคอยลาดตะข่ายในเกมนี้ครับ ส่วนทางด้านโอลิมปิกลียงพวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับ โดยจะใช้โมเลสไซมอน ฟอร์ลองมอเลตกับลูโดวิดบาลาสเป็น 3 ประสานกลางรุกคอยสนับสนุนหัวหอกแดนหน้าอย่างแอนนี่เดรอสคอยลาดตะข่ายในเกมนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่เงื่อนไขของธุรกิจเกมนี้กันครับ ซึ่งแฮนดิแคปเปิดให้เจ้าบ้านอย่างลียงต่อไปที่ 1 ลูกและสกอร์สูงอยู่ที่ 2.5 ครับลียงผลงานเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ แต่ช่วงนี้ไม่ถึงกับแย่เพราะเสมอมา 2 เกมติด และไม่แพ้ใครมาถึง 4 นัดครับ วันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยทำให้มีความได้เปรียบไม่น้อยครับ ส่วนน้องก็หลังจากตกรอบยูโรปาลีกก็เสียศูนย์มายาวๆครับ พวกเขาแพ้ไป 4 จาก 7 เกมหลังสุด และชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับ อาการหนักแบบนี้ดูแล้วเอียงไปทางข้างลียงน่าจะมีโอกาสเฮมากกว่าครับ ขอเลือกไปที่โอลิมปิกลียงในเลท 1 ลูก จัดไปครับ และก่อนจะปิดคลิปเราก็มาสรุปกันอีกทีครับ คู่แรกลองฟอเรส 0.75 คู่ที่ 2 ลองเอมโปลีลูกควบครึ่ง และคู่ที่ 3 ต่อโอลิมปิกลียง 1 ลูกครับ และขอฝากขอย้ำกันอีกทีนะครับ ว่าทรรศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การเอาข้อมูลเอาสถิติต่างๆมาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นครับซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้แน่นอนว่าจะถูก 100% ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัดหรือถ้าฟังแล้วรู้สึกคู่นี้ขัดใจก็สวนกันได้ตามอัธยาศัยเลยครับและสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ